กับข้าวจ้ะกับข้าว วันนี้กับข้าวเรายำกบครับเพื่อนๆ ไปกันเลย
สวัสดีครับวันนี้เรามา กับข้าววันนี้เรามียำกบทุกท่านอืมนะ กบเราคั่วแล้วนี่ กบของเราคั่วเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ คั่วจนกรอบทุกท่าน เนื้อมันจะกรอบ อ่า แล้วก็มี มะม่วงทุกท่านมะม่วง มะม่วง นี่มะม่วงแล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกข้าวคั่ว พริกข้าวคั่ว แล้วก็ใบมะกรูดทุกท่านนี่ใบมะกรูด ครับ อืมอันนี้ใบมะกรูด อันนี้ตะไคร้ตะไคร้อันนี้ข่า ข่า อันนี้ อันนี้ต้นหอมกับผักชีใบยาว หอมชีใบยาว มะม่วงของเรา มะม่วงของเราเราก็ อ่า เราสับแต่เราก็มาล้าง เราเอามะเกลือเอาเกลือมาบีบทุกท่านเอาเกลือมาบีบ บีบจนมันจืดหน่อยเนาะไม่งั้นมันจะ ไม่อร่อยมันเปรี้ยวเกินไปนะ นี่ นี่ก็ หอมแดง นี่ข้าวคั่วเรา เราไม่ใส่หมดหรอกเนาะเดี๋ยวก็จะมีผงนัว มีพวกพริกป่นมาเพิ่มอีกหน่อยทุกท่าน แซ่บๆมาเด้อมาเด้อกินด้วยกัน อ่าเนาะ มากินด้วยกันอ่า น้องเปียน้องเปียแซ่บๆมา อ่ายายน้องคงไม่กินแล้วมั้งกบอืมน้องจะมาก็ไม่กินกบ แม่แหววกินเปล่าพี่จงพี่จงกินกบไหม อ่านะครับ อ่าทุกคน พี่เสมอเหรอเสมอกินเป้ากบ อ่า เนาะ นะครับผมอืมพี่เสมอก็ คงจะไม่ค่อยมีคนกินเนาะกบเนาะท่าน กบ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 เนาะ ท่านนะนี่เห็นไหม อ่าสาวเมืองสิงห์กินเปล่าอ่านะ นะครับผมน้องสาว อาหารใต้อ่ากินคงจะกินเลยเนาะพวกแม่ค้าเนี่ย เป็นแม่ค้า อืมกบกบกบมาเราคั่วเราเรา เราล้างน้ำเกลือให้เรียบร้อยเราก็ลวกลวกแล้วเราก็มาสับสับแล้วก็ คั่วอีกทีหนึ่ง อืมอันนี้ มันก็ไม่มีกี่มีไม่กี่อย่างเนาะ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดห้าหกแปดอย่าง เก้าครับตัวนี้แล้วก็จะมีพริกป่นแล้วก็จะมี ไอ้ ชูรสอ่าผงนัวทุกท่านผงนัวเอาแล้วแต่เราจะชอบปรุงเอารสขนาดไหนทุกท่าน อ่า โอเคนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บทุกท่าน โอเคนะครับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง นงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับกับข้าวจากกับข้าว กับข้าว โอ้ เราก็จะมาผสม นะครับผมก่อนอื่นเราต้องใส่ มะม่วงก่อนเนาะ มะม่วง หอม หอม ใส่ให้หมดเลยไปดีกว่า เอาไว้ใจนี่ใส่ทีหลัง นี่ ยอด นี่เกลือโรยเกลือก่อน เดี๋ยวใส่เกลือก่อน อ่านี่เกลือนะจ๊ะเกลือ ชูรสใส่ทีหลัง อืมไม่ได้เอาขากล้องมาทุกท่าน เราต้องให้มันเข้ากันไม่งั้นเดี๋ยวไม่อร่อย อือหือ ดูท่านดู นี่ลาบกบ ยำกบทุกท่านคล้ายๆกันอ่ะนะ เดี๋ยวเอาพริกป่นมาโรยก่อน พริกป่น รสจัดหน่อย ข้าวคั่ว ชูรส นี่ชูรส รสชูรส
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้อ่าลาบกบยำกบของเราก็เสร็จเรียบร้อยทุกท่าน นะครับผมมะม่วงครับผมยำกับมะม่วงนะครับผม อร่อยมากทุกท่านข้าวคั่วมะม่วง นะครับผมนะฮะ หอมแดงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม นะขอบคุณครับผมขอให้โชคดีทุกคนนะครับ มากินด้วยกันนะครับเด้อขอบคุณ ขอบคุณขอให้โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย ปูนปูน ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้ออร่อยอร่อยใส่หอมชีก่อนใส่หอมชีก่อนก่อนจะไปโอ้โหลืมต้นหอมผักชีทุกท่านโอ้โหเยี่ยมเลยยกนิ้วเลยยกนิ้วโอ้โหดู